สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้นะครับผมคือ rock and roll ที่เจ๋งที่สุดเลยคุณอยู่กับศิลปินขอแล้วนะผมจะร้องแล้วนะเฮ้ยใครโยนอะไรมาว่ามึงบ้าหรือเปล่าเนี่ยเฮ้ยมึงโยนทำไมเนี่ยเดี๋ยวกูโยนกลับมึงมาโยนกลับแม่งกูโยนกลับแม่งโยนกลับแม่งเฮ้ยอย่าโยนมาอีกนะเว้ยนี่เดี๋ยวดีดกีตาร์ให้ดู ดีดกีตาร์ ดีดโอ้ยกากโอ้ยมึงดีดกีตาร์เสียงยังไม่ออกเลยมึงด่าใครด่ากูเหรอมึงด่ากูเหรอนี่กูข้างแล้วนะเว้ยกูข้างแล้วนะเว้ยกูอยากเป็น rock and roll อ่ะนี่แหละชีวิต rock and roll เว้ยโอเคอะจับไมค์ไม่ยังพังเลยไอชิบหายมึงอยาก fight กับกูเหรอมาดิว่ามาเลยออกมาเจอกันกูโกรธแล้วนะเว้ยนี่เอาไฟฟ้าช็อตกูตายไฟฟ้าช็อตตาย แล้วตอนนี้ ตัวฉันอยู่ไหนเนี่ยทำไมมือฉันโปร่งแสง
Walk into the light.
นั่นคือเสียงของพระเจ้าเหรอพระเจ้าให้ฉันเดินไปตรงนั้นเหรอ โอเค เอาละโอเคฉันจะไป
Come forward, my child.
โอเค โอเค พระเจ้าคอยนั่นคือเสียงเทพเจ้าคอยโอเคผมอยากเป็น rock and roll ครับท่านให้ผมนั้นได้เป็น rock and roll
Nope.
ที่สวรรค์อะ
I had you there, didn't I?
โอ้โอ
It's just a pretty sweet echo effect on my voice. Now, get into the elevator. I have something better for you.
ไม่ นี่ไม่ใช่เสียงเทพเจ้าเลยไงวะเนี่ยแล้วทำไมกูลงนรกเนี่ยเฮ้ยกูรู้สึกว่ากูจะลงนรกนะเนี่ยโอ้โหเสียงอย่างนี้ใช่เลยกูว่ากูลงนรกแน่ๆเลยโอ้โหใช่เลยนี่ไงเฮล โอ้เชิด โอเคลองเปิดดูดิเอ๊บนั่นมันซาตานหรือเปล่าวะน่ะดูสิ ไม่ให้กูพูดด้วยว้าวตัวบ้าอะไรวะเนี่ยที่นี่เมืองนรกเลยไงวะเนี่ยตัวกูโปร่งแสงกูตายแล้วคุณซาตานครับ คุณซาตานให้ผมทำอะไรพูดมาเลย นี่คือบริษัทแห่งนรกฉันอยากให้แกนั้นทำสัญญากับฉันว่า
Love to make a deal with
แกจะต้อง
It just so happens
อะไรสักอย่างกูก็แปลไม่เป็นเหมือนกันฉันคิดว่าราบหมูมะนาวเนี่ยมันอร่อยที่สุดแล้วนะของประเทศไทยเนี่ยนายเคยกินบ้างไหมเชื่อใจฉันนะว่าราบหมูมะนาวเนี่ยอร่อยที่สุดไม่จะเกี่ยวกันเลยโอ้นายอะตายไปแล้วนายต้องทำสัญญากับฉันเพื่อจะได้กลับมาเป็น
fallen
มนุษย์อีกครั้งหนึ่งแต่ก็ต้องขอบอกเลยว่าสัญญานี้นายต้องคิดให้ดีแล้วมันคือสัญญาอะไรเนี่ยแป๊บหนึ่งนะอันนี้คืออะไรข้อตกลงเหรอต้องทำยังไงต้องติ๊กเหรออึ๊บ
We have a deal.
อ่ะ โอ้ดีมาก
Just looking
โอเค ตอนนี้ก็เหลือแค่การเซ็นสัญญากับฉันและซินดา โอ้โดนแดกเหี้ยอะไรวะตะกี้ผมทำสัญญากับซาตานว่ะท่านผู้ชมผมเป็น rock and roll ที่ทำสัญญากับซาตาน โอเคมาแล้วโอ้ย ตัวผมมาแล้วผมกลายเป็นมนุษย์อีกครั้งหนึ่งเหรอเฮ้ยนี่มันว้าวกองตีได้ไหม ว้าวตีได้ด้วย ว้าวมันไหมอ่ะ เย่อ่ะ <laughs> กูตีบ้าอะไรวะเนี่ยเมียคูเลเล่ด้วยว่ะฉัน จะเป็นคนดีได้ไหม ให้กับโลกใบนี้กูร้องเพลงเชี่ยอะไรวะเนี่ย แล้วนี่คืออะไรโอ้กระจก หล่อเหมือนกันนะเนี่ยฉันกลับมายังบนโลกมนุษย์ทั้งที่ตายแล้วนี่ล็อกแอนโลทำสัญญากับซาตานเฮีย <laughs> ไหนชูนิ้วชาวล็อกดิ อันนี้อะไรวะเนี่ย อันนี้ นิ้วนี่โผล่แล้วไม่ใช่ละ เอาล่ะซึ่งทำสัญญากับซาตานเนี่ยซาตานบอกให้ผมนั้นพัง hotel ที่นี่ทิ้งซะเพื่อแสดงความเป็นล็อกแอนโลทำให้บนโลกนี้ปั่นป่วนด้วยฝีมือของซาตานโดยให้เราเป็นตัวกลางในการทำลายล้างโอเคเราจะพังห้องหลังนี้กันด้วยอะไรดีอันนี้เก้าอี้เหรอเนี่ยห้างกูฟาดแม่งเลยฟาดได้ไหมเอ๊ะ ว้าว มีเสียงคุณยายบอกว่าเดี๋ยวฉันจะเข้าไปดูนะฉันได้ยินเสียงอะไรบางอย่างรู้สึกว่าไอ้ล็อกแอนโรห้องที่มีล็อกแอนโลนั่นมันจะทำของที่นั่นพังหรือเปล่านะครับโอ้ชิบหายแล้วโอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมาแล้วว่ะเจ๊มาแล้วว่ะขอโทษนะคะมีใครอยู่หรือเปล่าเฮ้ยมันเปิดล็อกเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน หวัดดีค่ะหวัดดีอะไรก็จิ้มตาแม่งเลยดิผมขอโทษนะผมขอโทษกูเป็นคนเลวกูจะขอโทษทำไมกูไม่ใช่คนดีเว้ยเฮ้ยเอาละพังแม่งพังแม่งเลยพังแม่งเลย เอาละพังไปพังพังแม่งให้หมดพังพังพังทุกอย่างต้องพังให้หมดต่อมาถังขยะมาดินี่พัดลมพัดลมพังพังแม่งพังพังโหตอนนี้ผมมาแล้วนะครับผู้จัดการเนื่องจากผมได้ยินแม่บ้านบอกว่ามีคนข้างอยู่ในห้องนี้โอเคเอาละเดี๋ยวมันจะมาเพิ่มเรื่อยๆแล้วเราต้องรีบพังให้หมดเฮ้ยเสียงใครมา พัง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 ดิแล้วยังไงต่อโอ๊ยโอ้ ตำรวจมาเลยเหรอ อ้าวกูโดนตำรวจยิงตายนะครับเฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะท่านผู้ชมเกมนี้มันเล่นยังไงเนี่ยอ่ะเอาละอ่ะลองเปิดประตูดูห้องน้ำดูซิมีห้องน้ำมีอะไรเปิดน้ำได้ไหมเปิดได้ด้วยล้างหน้าโอเคอ่ะ กูเปล่าทำนะแปรงฟัน นี่กูทำเสียงแปรงฟันได้ไม่เหมือนเลยปิดฝาโอเคจากนั้นก็ โดนทิ้งแม่งเลย ลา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 นี่ไม่ใช่ห้องกูซาตานสั่งไม่กูทำตั้งหากยายป้านั่นมาอีกแล้วมันมาอีกแล้วบีบคอมันตรงนี้ได้ไหมตบหน้ามันดิก็ค่ะมีใครอยู่ไหมคะกูไม่รู้แหละเดี๋ยวก่อนนะมึงเปิดทำไมกูปิดมึงเปิดกูปิดมึงเปิดกูปิดกูไม่ให้มึงเข้าแล้วเปิดกูปิดมึงปิดกูเปิดนี่ปิดเปิดเธอไม่ให้ฉันเข้าเดี๋ยวฉันไปเรียกผู้จัดการโรงแรมมาแล้วกันโอเคช่างเถอะเรื่องของคุณยายเลยเอาละนะอันนี้ โอเคทีวีพังไปซะเจ้าทีวีโง่ แล้วต่อมาโอ้ผู้จัดการร้านมาแล้วว่ะโอ้ขอโทษนะครับ เนื่องจากคุณแม่บ้านบอกว่าข้างในมีการอะไรสักอย่างไอ้มึงอย่าเข้ามาต่อยหน้าแม่งเลยโอ้ เธอเจอดีแน่ฉันจะไปเรียกตำรวจมาโอเคเอาล่ะเอาล่ะเราต้องรีบพังของทุกอย่างแล้วเข้าไม่งั้นเราพังของไม่สำเร็จแน่พังของ ให้หมดพังของให้หมดโอเคเอาล่ะพังต่อ โอเคโอเคโอเคมือกูท่านผู้ชมมือผมเริ่มเละแล้วนี่คัมภีร์ไบเบิลคัมภีร์พระเจ้าอ่ะคู่อริซาตานลูกพี่กูนี่หว่าสรุปเกมนี้มันได้ทำอะไรวะเนี่ยเฮ้ยกูมีมีดว่ะกูมีมีดอ่ะมือข้างนี้ทำไมกูจับไม่ได้วะเนี่ยเอาล่ะท่านผู้ชมนะครับต่อมานะครับผมจะทำให้ ตัวเอ้ยเกิดอะไรขึ้นโอ้ตำรวจ มาจับกูอีกแล้วเขาวิสามันกูเลยอ่ะกูตายเลยอ่ะ อ่ะท่านผู้ชมตอนนี้เรากลับมาอยู่ในโลกของซาตานแล้วนะครับมือเรากลับมาเป็นปกติเหมือนเดิมแล้วให้ชีวิตเรามันดีจริงๆเลยเว้ยเฮ้ยก็แค่ทำชีวิตให้ ป่วนนะฮะแล้วก็นี่โอ้โทรศัพท์นี่คือโทรศัพท์เหรอสวัสดีครับตอนโทรชื่อคำขาววันนี้ ผมจะมาไลฟ์สดนะครับว่าผม เจอซาตานตัวเป็นๆด้วยครับที่นี่มี Wi-Fi ไหมเนี่ยเอาล่ะเดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปดูนะครับดูนะครับนี่คือสถานที่ที่คุณจะได้เจอกับซาตานตัวเป็นๆนะครับโอเคอ่ะลงมาแล้วนะครับซึ่งลงมาแล้วอ้าวกล้องกูหายแล้วมือกูก็โป่งกูกลายเป็นวิญญาณเหรอพออุ้ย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 คุณซาตานอุ้ยคุณซาตานเล่นบาสลูกพี่ลูกพี่ครับโอ้ลูกพี่กำลังเล่นบาสอยู่ว่ะนี่3แต้มดูดิอึ๊บโอ้แม่งโอ้ยโยนไม่เคยลงเลยลูกพี่กากจังเลยเอาล่ะเราห้องต่อไปเราก็ยังเป็นวิญญาณอยู่เหมือนเดิมนะฮะรู้สึกว่าตอนนี้เราจะลงมาสู่ห้องปรโลกเหรอนะครับแล้วนี่คืออะไรอุ้ยนักเล่นเปียโนที่เก่งที่สุดในโลกเขามาอยู่กับท่านซาตานเองเหรอฉัน คือนักเปียโนที่เก่งที่สุดในโลก ที่ดังมากช่วงหนึ่งจนกระทั่งอะไรครับจนกระทั่งมีคนแอบลอบฆ่าฉันไอ้หมอนั่นมันกลัวความดังของข้าและมันก็ไปรู้ความลับว่าข้านั้นทำสัญญากับซาตานข้าถึงได้เก่งขนาดนี้โอ้และพอข้าดังสัญญาของข้ากับซาตานก็ได้ยุติลงแล้วข้าก็โดนลอบฆ่าตายดูสิดูหลังของข้าโบเลยท่านผู้ชมนี่แหละสัญญากับซาตานฉันตายยังไม่ปกติและฉันก็ดังแล้วก็ตายกูจะพูดอะไรซ้ำวะเนี่ย เอาละท่านผู้ชมต่อมานี่คือขับของซาตานนะฮะปีศาจนะครับซึ่งก็ผมไม่รู้ว่านี่คืออะไรเหมือนเราอยู่ในปากของจระเข้ยักษ์ตัวเดิมนะครับโว้วดูดิปากจระเข้ยักษ์ตัวเบ้อเริ่มเลยโอเคเอาล่ะซึ่งเราจะต้องทำอะไรอะโยนนี้ใส่มันเหรออ๋อโยนใส่เหรอมีเวลา55วินะครับโยนเพื่อให้มันติดดูมันใส่ตู้ใส่ผมดิโอ้ <laughs> มือติดอยู่ตูดโยนไปให้หมดโยนนะครับโยนอะไรก็ได้เหรอให้มันติดตัวมันเหรออ่ะจึ๊บอ่ะมีลิ้นด้วยดูดิลิ้นโอเคเอาละโยนลิ้นใส่อ่ะตกมานี่อ่ะลิ้นลิ้นแปะเข้าไปแล้วนะครับมีปากจระเข้มีอะไรอีกก็ไม่รู้เอ้ยมีเวลา8วิแล้ว8วิสุดท้ายแล้วเข้าอ่ะใส่แว่นหน่อยคุณผู้หญิงอึ๊บ เอาละไม่เวลาหมดแล้วสุดท้ายนะครับออกมาเป็นตัวอะไรก็ไม่รู้แล้วเกมนี้มีไว้เพื่ออะไรวะเนี่ยอ่ะท่านผู้ชมต่อมาลองเปลี่ยนสถานที่ดูดิโอ้นี่เหรอท้องฟ้าโอ้ ฉันได้อยู่โลกภายนอกของจริงแล้วอันนี้คืออะไรลูกโป่ง ทำอะไรได้วะอ่ะปล่อยลงไปดูดิ ว้าวจุ๋ม เพื่ออะไรวะแล้วต่อมานะครับเราจะทำไงกับเจ้า robot นี่ดิเอ๊ะ นี่แหละไอ้ robot โง่มาดิกูจะทุบมึงเราต้องพังให้มากที่สุด พังเรามีเวลา14วิเท่านั้นเองเหรอวะเนี่ย พัง ต่อมาพังอะไรอีกอ้าวเรียบร้อยหมดเวลา เกมนี้มันจุดประสงค์คืออะไรให้กูพังของเล่นๆอย่างเงี้ยอ่ะแล้วต่อมาอันนี้นะครับเราถูกส่งมายัง โลกของ เจ๊กหนอซาสีนะครับนะโอเคโลกญี่ปุ่นอันนี้คือ ตีระฆังเหรออ่ะ ตึง ตึง ตัง ตึงตังตังเราเอานี้ไปทุบหัวใครได้ไหมโอ้โห ดูสิ่งก่อสร้างสิเราพังได้ไหมพังแม่งทุกอย่างเลย โอ้ข้างในแม่งมีซูชิด้วยโอ้สวัสดีครับโอ้สวัสดีโอ้คุณคือ robot ซูชิเหรออร่อยเหมือนกันนะเนี่ย อร่อยมากตบหน้านี่โอ้มีซูชิให้กินมากมายนี่หน้ากุ้งอันนี้หน้าปลาแล้วก็อันนี้หน้าอะไรก็ไม่รู้อันนี้แตงโมอะไรก็ไม่รู้แดกแม่งหมดอะแต่กูไม่กินแล้วกูไม่พอใจโอ้ท่านผู้ชมต่อมามีปืนให้เราเล่นด้วยว่ะอันนี้คือปืนนี่อย่างวะอ่ะยิงดูดิ ตุ้มรถร้องว่ะนี่คือรถของพระราชาหรือเปล่าวะเนี่ยรู้สึกว่ามีระบบ security สูงนะเนี่ยพังแม่งให้หมดรถใครก็ไม่รู้โอ้มีเสียงอะไรก็ไม่รู้หนวกหูชิบหายเลยเว้ยมึงเลิกล้อสักทีเถอะนี่พังประตูนี่ดึงประตูออกมาพังแม่งให้หมดโอ้โหโอ้โหหม้อน้ำแม่งไหลออกมาแล้วโอ้โดนตาก็หมดแล้วโอเคเอา จบอีกแล้วทำไมเกมมันจบไวจังเลยวะเนี่ย แล้วต่อมานะครับเราอยู่ในอพาร์ตเมนต์หรูของสไตลิสต์คนหนึ่งนะฮะโอเคเอาละกูได้ไม้กระบองแล้วฟาดแหลกมาเสียงเพลงอะไรเนี่ยหนวกหูเว้ย พังให้หมดนี่รูปภาพร้อยล้านกูพังไม่ให้หมดนี่เนี่ยพัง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 ตีเข้าไปตีไอ้ลูกบอลบ้านี่ตีเข้าไปโอเครูปปั้นแสนล้านกูไม่รู้ทำจากอะไรดิทุบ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 กูเกิดมาเพื่อทำลายล้างเว้ยรูปปั้นอะไรก็ไม่รู้ดิฟาดตูดฟาดตูดฟาดตูดอ้าวจบง่ายแท้อะไรวะ อ่ะแล้วต่อมานะครับนะอันนี้คืออะไรวะเนี่ยอันนี้คืออะไรอ๋อเราจะต้องทำการตัดให้ได้เหมือนอันนี้นะครับภายใน60วิโดยการใช้เลื่อยนี่หรออ๋อ โอเค เดี๋ยวผมสร้างการประติมากรรมให้ดูโอ้ต้องเอาเหมือนอย่างนี้เป๊ะเลยเหรอคมๆอย่างนี้เลยเหรอโอเคอ่ะตัดดูดิอ่ะจึ๊บนี่โอ้โหเริ่มแล้วเหรอเริ่มแล้วเหรอโอเคเริ่มแล้วเริ่มแล้วตัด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 กูจะตัดยังไงให้ได้60วิวะเนี่ย โอ้กูจะตัดยังไงวะเนี่ยมันไม่เหมือนเลยสักนิดเดียวโอ้โหรูปทรงมันก็เป็นเลโก้ด้วยนะครับนะอ่ะกูตัดออกมาแล้วกูเป็นอย่างเงี้ยกูเป็นหย่อมๆโง่ๆเนี่ย <laughs> เสร็จแล้วกูทำได้แค่เท่านี้แหละอ่ะกูยอมตายดีกว่าไปใครมันจะไปตัดได้นะผู้ชมมีใครตัดได้ไหมกูถามจริงอ่ะแล้วต่อมานะครับด่านห้องสมุดนะฮะซึ่งตรงนี้มีอะไรให้เราเล่นอะไรวะเนี่ยมีแต่สมุดเหรอ เอาสมุดมาให้กูทำไมแล้วนี่เปิดประตูไปกูจะเจอใครกูจะเจอเทวดาเหรอว้าวโอ้โห งานประติมากรรมนี่พังไปเลยเขาแพ้ในตำนานนี่พังไปดิพังไปพังพัง โอเคตอนนี้มีเวลา12วิเท่านั้นในห้องนี้มีอะไรบ้างวะเนี่ยโอ้มีปืนใหญ่ด้วยเรายิงปืนใหญ่ได้ไหมยิงปืนใหญ่ยิงปืนใหญ่ยิงยังไงวะยิงยังไงวะเฮ้ย แล้วต่อมานะครับอันนี้คืออะไรเนี่ยเราสามารถบังคับอันนี้ได้เหรอเราจะทุบตึกเหรอใช่ปะอุ้ยดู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  เจ๋งเว้ยอันนี้เจ๋งอันนี้เจ๋งอันนี้เข้าท่านี่พังมันเลยตึกเนี่ยตูม พังไป อย่างนั้นแหละเอาละยกขึ้นมาแล้วจากนั้นก็เวียงไปเลยเวียงไป เวียงไปไหนวะมึงไปไหนของมึงวะน่ะเฮ้ยท่านผู้ชมต่อมาเราต้องลงมาหาซาตานไปซึ่งซาตานคราวนี้มึงทำอะไรวะน่ะ
Oh yeah oh up and down up and down up.
นี่กูคิดถูกไหมเนี่ยกูทำสัญญากับซาตานเนี่ยดูดิซาตานแม่งออกกำลังกายได้หรอไงวะเนี่ยมึงจะออกไปทำไมถ้ามึงไม่มีวันตายเนี่ยซาตานมึงจะออกไปทำไมมึงจะบ้าหรือเปล่าเนี่ยผมว่าจะมาถามเกี่ยวกับเรื่อง สัญญาที่บอกว่าให้พังของเนี่ยกูไม่รู้กูจะพังยังไงแล้วเนี่ยคิดไม่ออกนะกูไปที่อื่นก็ได้ดูดิชั้นนี้มีอะไรโอ้มีสิ่งของให้เราช็อปหรือไงวะเนี่ยแบบนี้เจ๋งเลยเราจะเอายังไงอะถ้าเราต้องการช็อปนะครับเราก็แค่ติ๊กไปที่สิ่งของเหรอแล้วเรามีตังค์เท่าไหร่วะเรามีตังค์อยู่ 5,600 นะครับเราจะต้องช็อปยังไงอ่ะอันนี้มีปืน 13,000เรามีอยู่แค่ 2,000 เองแม่งเอ้ยชีวิตมี C4 ด้วยนะผู้ชมโอ้โหนี่มันก่อการร้ายชัดๆนะฮะมีไฟแช็กมีพลุมีประทัดด้วยมี black hole ด้วยนะครับหลุมดำเหรอโอ้โหเอามาดูดของในห้องได้เลยนะฮะทั้งห้องแล้วก็ อันนี้คืออะไรแต่งชุดเหรอโอ้แต่งชุดนะครับเจ๋งว่ากูหล่อเหมือนกันนะเนี่ยดูไปดูมา fuck you fuck you แล้วนี่มีตูดหมูด้วยท่านผู้ชมมีตูดหมูตูดหมูซื้อได้ไหมไม่ได้กูซื้ออะไรไม่ได้เลยนะครับนะเซ็งเป็ดเหมือนร้านค้ายังไม่เปิดนะฮะงั้นกูเอานี่แล้วกันนี่กูยังมีอันนี้อยู่ได้กลับบ้านไปก็ยังดีนะครับที่ตรวจเนี่ยเอาไปทำไมก็ไม่รู้กูไม่รู้เหมือนกันแต่ที่รู้กูได้กลับบ้านไปแล้ว ท่านผู้ชมผมไม่รู้แล้วเกมมันเล่นยังไงนะครับนะเหมือนเราจะต้องทำภารกิจผ่านไปแต่ละด่านด้วยนะครับเราเล่นเฉยๆอย่างนี้ไม่ได้นะฮะพังของจนกว่าแม่บ้านจะมาอย่าพึ่งนะแม่บ้านอย่าพึ่งอย่าพึ่ง นี่มึงเปิดกูปิดมึงเปิดกูปิดตาม step อย่าเปิดโอ้โชคดีเนาะเดี๋ยวฉันจะไปเรียกผู้จัดการโอเคจังหวะนี้แหละพังของต่อนะฮะตอนนี้เราจะพังของไปเรื่อยๆจนกว่าเราจะพอใจนะครับโอเคโอเค อ่ะโอเคผมคิดว่าเราพอใจแล้วแล้วจากนั้นเราก็นี่ ดูซิจะผ่านภารกิจไหมปลดล็อกอะไรบ้างไหมนี่ไง Safety First นะครับโอเค อ๋อต้องเล่นผ่านนี้ไปเรื่อยๆเหรอเฮ้ยเอาเป็นว่าเดี๋ยวเขาเล่นคราวหน้าแล้วกันคราวนี้ก็จบไปเป็นเท่านี้ก่อนแล้วกันอ่ะลงไปหาซาตานนี่สักแป๊บหนึ่งดูซิซาตานไม่จะทำอะไรอีกรอบหนึ่ง อ่ะเอาล่ะสำหรับวันนี้ก็คงต้องจบไปเป็นเท่านี้ก่อนนะครับกลับมาหาซาตานอีกทีหนึ่งนะฮะโอเคซึ่งซาตานคราวนี้ก็ ทำอะไรอยู่วะน่ะเล่นกีตาร์เฉยเลยดู
เตียวเนวเนว
เต้าเนวเนว ฉันคือซาตาน ไร้เทียมทานซาตานไร้เทียมทานโอ้ยกูละเบื่อโอเคทางแม่งโอเคนะครับท่านผู้ชมสำหรับวันนี้นะครับก็คงต้องจบไปเป็นเท่านี้แหละนะครับนะผมก็ไม่รู้ว่าผมจะกลับมาเล่นเกมนี้อีกหรือเปล่าเพราะว่าเกมนี้มันค่อนข้างที่จะเกมบ้าอะไรก็ไม่รู้นะครับแม่งพังแต่ของไม่มีเหตุผลเอาซะเลยโอเคขอเล่นนี้ก่อนฮึบมา โอเคเอาละ1 2ปิ้ว โอเคอันนี้ถือว่าพลาดไม่มีและครั้งที่2ที่จะโยนพลาดได้นะครับนะเพราะครั้งแรกคือประสบการณ์ครั้งที่2คือเอาจริง โอเคเอาละกูกากจริงสำหรับวันนี้ก็พอแค่นี้แหละบาย